ควรจะใช้ สาม วันต่อหนึ่งครั้ง บางใบก็มีรูเล็กๆ ใบใหญ่ สวยงามแข็งแรงมากๆเลยค่ะ สามารถที่จะใช้กับ
ก่อนจะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เช่นเดิมค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำบอนสีปูแดงค่ะ บอนสีปูแดงเป็นบอนสีที่เลี้ยงง่าย และเป็นบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ค่ะ ตอนนี้น้องบอนสีปูแดงใบใหญ่ สวยงามแข็งแรงมากๆเลยค่ะ นอกจากบอนสีปูแดงที่เลี้ยงนอกตู้ ก็ยังมีบอนสีอีกหลายๆต้นที่เลี้ยงนอกตู้เช่นกันค่ะ ถ้าเรามองผิวเผินทุกกระถางมีใบใหญ่สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ แต่เมื่อเราซูมใกล้ๆก็จะเห็นความผิดปกติของบอนสีไก่อมรินทร์ค่ะ บางใบมีสีเหลืองและบางใบก็มีรูเล็กๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบอนสีหรือต้นไม้อื่นๆ ปัญหาที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ นั่นก็คือปัญหาศัตรูที่มารบกวนต้นไม้รวมถึงบอนสีของเรานั่นเองค่ะ วันนี้แอดมินจะนำไปทำน้ำยากำจัดศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นแมลง มด เพลี้ย หนอน รวมถึงเชื้อราไม่ว่าจะเป็นราน้ำค้าง ราสนิม ด้วยส่วนผสมที่อยู่ในครัวเรือน ซึ่งทุกบ้านต้องมีอยู่แล้ว ไปค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนผสมที่หนึ่ง น้ำยาล้างจาน เป็นสารจับใบ เมื่อเราฉีดสารจับใบผสมกับส่วนผสมอื่นๆ ตัวยากำจัดแมลงจะเคลือบไปที่ใบ จะเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำยากำจัดแมลง เพลี้ยได้เป็นอย่างดี ปริมาณที่ใช้ใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมที่สองคือหอมแดงนั่นเองค่ะ เป็นพืชที่มีหัวใต้ดิน อุดมไปด้วยสารอนุมูลอิสระ มีวิตามินซี วิตามินบี วิตามินอี มีธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส และที่สำคัญนั่นก็คือธาตุซัลเฟอร์ ซึ่งเป็นธาตุที่มีกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะ ปริมาณที่ใช้สำหรับถ้าท่านใดมีหอมแดงที่หัวค่อนข้างใหญ่ หนึ่งหัวก็พอค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วกรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ แล้วเทน้ำหอมแดงใส่ฟอกกี้ ผสมน้ำเปล่าให้เต็มฟอกกี้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เขย่าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนที่จะทำการฉีดไปที่ใบและที่ดินค่ะ สูตรนี้เป็นน้ำยากำจัดแมลงมดเพลี้ยหนอน ตอนนี้ยิ่งหน้าฝนนะคะ ก็จะมีเชื้อราเริ่มเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลาน้ำค้าง ลาสนิม ที่มาทำลายต้นไม้รวมถึงบอนสีที่รักของเรา นอกจากนี้สูตรนี้ยังแก้อาการ บอนสีใบเป็นจุด ใบด่าง และยังสามารถแก้อาการพืชที่มีอาการใบเหลืองด้วยค่ะ สามารถที่จะใช้กับพืชผักสวนครัวรวมถึงพืชทุกชนิดได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญสำหรับการใช้น้ำยากำจัดแมลงสูตรนี้ หลังจากที่ฉีดเสร็จให้ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วรดน้ำ ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้ จะทำให้เกิดอาการใบร่วง หรือใบไหม้ได้นะคะ ความถี่ในการใช้ควรจะใช้ สาม วันต่อหนึ่งครั้ง สำหรับบอนสีและต้นไม้ที่มีอาการค่อนข้างเยอะ แนะนำให้ใช้ต่อเนื่องจนกว่าจะหาย แนะนำให้ฉีดช่วงเย็น เพราะช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่แมลงหนอนเพลี้ยออกทำลายต้นไม้รวมถึงบอนสีของเราค่ะ อย่างที่กล่าวมาข้างต้น ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนไม่ว่าจะเป็นแมลงหนอนเพลี้ยรวมถึงเชื้อราต่างๆ เริ่มที่จะมาทำลายต้นไม้รวมถึงบอนสี แอดมินก็เลยนำสูตรในการกำจัดแมลงมาฝากกับผู้ที่มีใจรักการปลูกบอนสีและต้นไม้ทุกชนิดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปหรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีก็ได้เช่นกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน